สวัสดีเย้แป้งพวกผม Tun single กันอีกเช่นเคยวันนี้เราจะมาสอน การเติมเงินเข้า แอปกระเป๋าตังค์ด้วย True Money Wallet ในเย้แป้งวันนี้เราก็จะ เข้าไปที่ e-wallet และก็ดูเงินก่อนนะ มีอยู่ เนี่ย 43 บาท แล้วเราก็กดไปที่เติมเงินนะครับ กดไปที่เติมเงินเนี่ย e-wallet จากนั้นก็เลือกธนาคารไหนก็ได้นะครับ ปกติผมเติมกสิกรดู แต่วันนี้เราจะมาทำของ กรุงไทยให้ดูนะครับ กดไปที่นี้ กดไปที่ธนาคารกรุงไทยแล้วก็กดไปที่ QR code พร้อมเพย์นะครับ ถ้าใครมี True Wallet ในมือถือเครื่องอื่นก็เอามือถือเครื่องอื่นมาสแกนได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มี ก็ทำตามผมเลยนะครับ หากใครที่ บันทึก QR code นี้เราหาไม่เจอให้แคปหน้าจอนะครับ ให้แคปหน้าจอ จากนั้นก็กดออกจากแอปนี้ไปเลย แล้วก็เข้าไปที่ True Money Wallet นะครับ เมื่อเราเข้ามาใน True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนมีเงินไม่เยอะเพราะเพิ่งเติมไป เดี๋ยวเราจะเติมสัก10 บาทนะครับ เติมสัก10 บาทนะครับ แล้วเราก็กดไปที่สแกนเนี่ย สแกน กดไปที่สแกนแล้วก็กดไปที่รูปภาพ ถ้าใครมีมือถืออีกเครื่องหนึ่ง คือกดเข้า True Money Wallet แล้วก็กดสแกน QR code เมื่อกี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็กดเซฟรูปเอาไว้แล้วก็กดมาที่รูปภาพนะครับ จากนั้นก็กด ไปที่รูปภาพ นี่ เลือกอันที่เราบันทึกไว้เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็กดไปนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นมา นี่ จากนั้นก็ระบุจำนวนเงินที่เราจะเติมเข้าไปนะครับ ระบุจำนวนเงินที่เราจะเติมเข้าไปนะครับ ผมจะเติมแค่10 บาทนะครับ นี่ชำระเข้าไปนะครับ นี่แล้วกดยืนยันนะครับ นี่ ก่อนที่จะกดยืนยันอะไรใดๆทั้งสิ้นก็ต้องมาดูก่อนว่าชื่อตรงข้างบนเนี่ย ชื่อตรงหรือเปล่า อะไรตรงหรือเปล่า ถ้าตรงก็ จัดการได้เลยนะครับ นี่ จากนั้นก็ กดออกจากแอปนี้ไปเลยนะครับ เราเข้ามา นี่ครับเห็นไหมครับ เหินเข้าแล้วนะครับผมแค่นี้ง่ายๆสบายๆใครๆก็ทำได้นะครับหากใครที่ไม่อยากจะไปรบกวนเงินในบัญชีของเรานะครับก็แค่ใช้วิธีนี้นะครับสะดวกสบายเมื่อเราเติม True Wallet เพื่อใช้จ่ายในเซเว่นอยู่แล้วแล้วเงินมันเหลือเราก็ นี่มาเติมเข้าแอปกระเป๋าตังค์ได้นะครับ นี่ง่ายๆนิดเดียวผมตั้นนิเกิลลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย